คุณธิดาครับเชิญครับ
ก็เป็นว่าธิดาจะพยายามร้องให้มันเละ <coughs> ให้ดีที่สุดแล้วกันนะคะ จีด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 ีจีดีดีจ้าจีจ้าดีดาดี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 ดารักเธอไม่ที่ไรอ่ะจะตายสายพอเรื่องรักกันแค่ที่หนูอ่ะก็ดูสวยดีรักที่นามสกุลรักที่ฮิรยองรักพี่ว่าไม่ฮีมีสุดตายใจไม่ค่าเลยใครเลยกัน
เออ
เยี่ยมครับ
เอาละครับเอางี้เรามาดูคะแนนกันเลยดีกว่านะครับไม่ต้องรีรอ โอ้ย15ครับ15โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้ขอเชิญคนสุดท้ายดีกว่าคุณโฉมครับ
ขอบคุณมากค่ะ โฉมจะทำให้ดีที่สุดนะคะ
ทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้ครับเนี่ย
ไม่ออกไปเที่ยวเหนื่อยมามากอยากอยู่กับบ้านเบื่อคนมากมันไม่มีผู้ใด ไม่ต้องการของเดียว ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ เพราะเธอดึงดูดขึ้นมา ที่ยิ่งใกล้ๆเธอคนนี้
โทษนะครับ
ค่ะ
แหม่เสียงนี้ทำหูกู หูครูจะแตกเอานะครับทานโทษนั่นเสียงคนหรือเสียงเปรตครับเนี่ย แนะนำให้ไปผ่ากล่องเสียงออกเลยนะครับนี่จะตายกันหมดแล้วไม่เห็นหรือไงครับขอบคุณครับ
ขอโทษนะครับคุณโฉมครับคือผมฟังเสียงคุณโฉมแล้วเนี่ย ผมนึกว่าตัวเองกำลังดูหนังเอเลี่ยนปะทะพีเตอร์ยังไงอย่างนั้นเลยครับ
แต่ผมแตกต่างนะครับผมว่าคุณโฉมร้องดีนะครับผม
จริงเหรอคะ
จริงบ้าล่ะไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมเนี่ยถ้าไม่ใช่ผู้หญิงแต่เฟี้ยงด้วยรองเท้า ไหนเอาท่อนสุดท้ายอีกทีสิ
ก็ทำยาก
รองเท้าไปไหนเอารองเท้ามาเลย
หยุดดีกว่าครับหยุดดีกว่าเรามาดูคะแนนดีกว่านะครับว่าจะได้เท่าไหร่ครับผมก่อนที่ทุกคนจะกระทืบคุณโฉมนะครับ15คะแนนครับเท่ากับธิดาครับผม